สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 2021 สำหรับธาตุดินนะคะธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภกันมังกร วันที่ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจค่ะ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคลนะคะ กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า อาจจะมีจำนวนจำกัดแล้วก็บางชิ้นมาเป็นรอบๆนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์และกระดิ่ง หัวข้อนี้สำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นปัญหานะคะ คนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนี่ไม่ใช่หัวข้อของคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์และกระดิ่ง ถ้าท่านใดห่างกันไปนาน เขาไปมีใครใหม่แล้ว คุณไปดูหัวข้อคนโสดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Energy หลักระหว่างคุณกับเขากันหน่อยนะคะ อัปเดตกันหน่อยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนค่ะ ขอทราบ energy หลักของคุณกับเขา โอเค energy หลัก justice ว้าว The Devil ค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยการราศีมังกรหรือราศีสิงห์ High Priestess ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา คุณรู้สึกไม่โอเคเลยนะ คุณรู้สึกว่าเขาน่าที่จะมีคนอื่นในระหว่างที่คุณประสบปัญหา เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณนะคะ เขาก็นะคะดันหนีปัญหาด้วยการไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครก็ไม่รู้ ซึ่งในท้ายที่สุดเขาก็ได้รับคามาจากสิ่งที่เขากระทำนั่นแหละนะคะ หรืออาจจะสับกันหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ แต่ Energy บอกตามนี้นะจ๊ะJustice ตัวคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างจะ toxic มากๆนะ คุณตัดสินใจ move on และมีเกณฑ์ว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ ได้พบสิ่งใหม่ๆดีๆ ได้พบกับ new karma relationship นะคะ คุณคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีมังกรแหละ หรือว่าชาวราศีสิงห์ แต่ในเวลานี้ตัวเขาเริ่มเรียนรู้และได้รับบทเรียนแล้ว รู้และเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคืออะไรนะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณมาก เขามีความรู้สึกว่าคุณนะคือความรักที่มั่นคงในชีวิตของเขานะคะ High Priestess ทั้งคุณและเขาเรียนรู้เข้าใจ ทุกอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาและมองเห็นความจริงในเวลานี้เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณแน่ๆล่ะแต่อีกแง่หนึ่งก็คือเขาเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริงแล้ว ตัวคุณเองนะคะก็ยอมรับความจริงแล้วก็ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์บางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นนะคะ new relationship ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะกับชาวราศีตุลด้วยนะสำหรับบางท่าน ถ้ายังไม่มีใครผู้อ่านมองดูว่าก็น่าที่จะเร็วๆนี้นะมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้เจอ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่ามัน balance แล้วก็ลงตัวในความสัมพันธ์นะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวเรามาดู energy ตัวคุณตัวเขา ตัวเขาตัวคุณแล้วก็ภาพรวมเอาคำพร้อมคำแนะนำกันค่ะขอทราบเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาขอดู energy ตัวเขาค่ะ ขอดู energy ตัวคุณค่ะ โอเค ขอให้หนึ่งใบ ว้าว Chariot โอเค energy ตัวเขาในช่วงเวลานี้มันเต็มไปด้วยความคิดถึงนะคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาคิดถึงวันเวลาที่คุณทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่า การ์ดของโป๊ปการ์ดนักบวชขึ้นบางท่านคนคนนี้อาจจะเป็นอดีตสามีอดีตภรรยาอดีตคู่มั่นหรืออดีตคู่รักที่อยู่กันมานานแล้วมี plan จะแต่งงานแล้วมันก็มีเหตุให้ต้องหยุดชะงักนะเพราะความไม่เข้าใจดราม่าทางอารมณ์แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจแก้ไขปัญหาผิดพลาดนะหนีปัญหานู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นแหละสุดท้ายทุกอย่างมันก็เลยเหมือนกับจบลงด้วยอารมณ์ล้วนๆเลยนะทีนี้ตัวเขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่แน่ๆการ์ดของการสื่อสารการเริ่มต้นใหม่การอยากที่จะกลับมาเป็น New Love สำหรับคุณตรงนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะในความสัมพันธ์อย่างที่ผู้อ่านบอกเมื่อเขารู้เห็นความจริงแล้วเนาะ High Priestess อยู่ตรงนี้นะคะว่าในท้ายที่สุดคุณคือความรักที่มั่นคงแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยถ้ามันเติมเต็มด้วยความเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นมันก็ไม่น่าที่จะมีวันนี้เกิดขึ้นนั่นเองผู้อ่านมองดูในเวลานี้ทั้งคุณและเขาอาจจะกลับมาพูดคุยกันแล้วสำหรับบางท่านนะแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะ take action ในลักษณะที่ก็ดูๆไปก็ยังคงมีความรู้สึกที่ดีให้เนื่องจากธาตุดินคุณเป็นคนที่ พยายาม เรียกอะไรคะคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ ใช้ความรู้สึกเหมือนกับคุณจะไม่ค่อยมีความรู้สึกจงเกลียดจงชัง เมื่อเวลามันผ่านไปอะนะคะ คุณมีความรู้สึกเข้าใจความรักมากยิ่งขึ้น แล้วก็คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณให้อภัยต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็คุณตัดสินใจก้าวออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็เดินสู่เส้นทางใหม่ๆนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือว่าชาวราศีสิงห์ด้วยก็เป็นไปได้ แต่แน่นอนละความรู้สึกที่เขามีกับคุณ มันมั่นคง แล้วก็มันมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ความห่างทำให้เขาเข้าใจต้องบอกว่าแบบนั้น ตัวคุณนะคะ Eight of Wands นะคะ และ Ten of Wands นั่นหมายความว่าคุณเริ่มต้นใหม่ คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณเริ่มต้นการงานใหม่ด้วยสำหรับบางท่าน เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณมีความรู้สึกว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจบแล้วจริงๆ แม้ว่าจะยังมีความรู้สึกดีให้กันอยู่ก็ตาม แต่ทีนี้ energy ของ love ขึ้นตรงนี้มันมี energy ของ soulmate connection มันเหมือนเป็น new love เข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ตัวเขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์คะ บอกเลยว่าเขาเป็น Eight of Wands ความรู้สึกรัก ความรู้สึกคิดถึงต่างๆ นานาประเดประดังเต็มเป็นหมด เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ที่ดีให้คุณได้พิจารณาอีกครั้งนะคะ Two of Swords อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าเขาเองก็รู้ และเขาก็ยินดีให้คุณให้เกียรติคุณตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอย่างไม่เร่งร้อน เขาจะกลับมาแสดงออกซึ่งความรักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ให้คุณได้ตัดสินใจ และใช่ค่ะ คุณเป็น Page of Swords คุณคงจะตัดสินใจ ดูท่าที ดูสถานการณ์ ดูการกระทำดูความรู้สึก ดูการเปลี่ยนแปลงว่า นับจากนี้ถ้าเขากลับมาแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมไหม แต่คุณจะไม่ได้เลือกที่จะให้ความหวังเขานะคะ คือเหมือนกับแค่ดูสถานการณ์นะคะ คุณไม่ได้เป็นในลักษณะที่เปิดโอกาสทั้งหมดนะ แล้วก็ดึงเขาเข้ามาทีเดียว ถ้าเป็นไปได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการให้เริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ดูทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดเลยนะ ว่าจะเป็นไปทิศทางไหน แต่บอกไว้อย่างหนึ่งนะ บางท่านผู้อ่านมองดูว่ามีใครบางคนที่คุณกำลังดูใจอยู่ด้วย คุณเองอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง New Love รักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา หรือคนคนนี้อาจจะกลับมาเป็น New Love หรืออย่างที่ผู้อ่านบอกแหละ คุณต้องตัดสินใจเลือก2 vibration นะคะ ระหว่างรัก คนที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ด้วยนะคะ จะเรียกว่ารักครั้งเก่าก็ไม่ได้ เพราะว่าคุณก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อสำหรับบางท่าน ต้องบอกว่าคนที่เป็นประเด็นเนี่ยจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ และคุณก็อาจจะได้เจอนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นชาวธาตุลมหรือชาวราศีตุลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้บางท่านมีเกณฑ์การเดินทาง มีใครบางคนเดินทางมาหาคุณแน่ๆล่ะนะ อาจจะเป็นคนคนนี้นะคะ เดินทางมาเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณ face to face ทำความเข้าใจก่อร่างสร้างความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ energy มันออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกแน่ๆล่ะนะระหว่างสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะรู้สึกดี แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่ว่านี่อาจจะเป็น long distance ด้วย คุณอาจจะรอคอยการเจอกันนะคะสำหรับรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะ คุณอาจจะดีลกับ new relationship เป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน เหตุการณ์อาจจะสับกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันเลยนะ ว่า Angel มีอะไรอยากที่จะแนะนำคุณนะ ขอคำแนะนำจาก Universe ก่อนค่ะ Energy ออกมาบอกว่าสิ่งต่างๆมากมายตอนนี้มันจบไปละนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ครั้งนี้ผู้อ่านต้องบอกว่าแบบนั้น ดังนั้นคุณจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าในท้ายที่สุดคุณจะอยากมีใครเพียงหนึ่งเดียวไว้ในชีวิตนะ Energy ของการเริ่มต้นใหม่อยู่ตรงนี้ด้วย ดังนั้นการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เป็นหน้าที่ของคุณแล้วล่ะ เลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดนะ นั่นคือสิ่งที่สำคัญจริงๆนะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ โอเค ไหนดูซิ You are worthy of love and respect คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณคู่ควรแก่การให้เกียรติจากคนที่คุณรักและเขารักคุณ ดังนั้นสังเกตง่ายๆ ความรักครั้งนี้ที่อยู่ในชีวิตคุณใช่หรือไม่ใช่ เขาจะต้องเป็นคนที่รักและให้เกียรติคุณ แล้วก็ให้ความรักอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียม คุณจะต้องไม่เป็นฝ่ายเทอีกแล้วในความสัมพันธ์นะคะ Be kind always ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ หันด้านที่ดีที่สุดเข้ารับมือเสมอ แล้วผลลัพธ์ที่คุณได้ มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีตามมาด้วย ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณมีข้อความอะไรนะไหนดูซิ Nature ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใส่ใจตัวคุณเองมากที่สุด ใส่ใจความรู้สึกตัวคุณเองมากที่สุด หาทางผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามไม่ต้องไปกังวลไปเครียดกับการจะต้องตัดสินใจเลือก โดยมากมักจะรู้สึกยากเพราะบางท่านอาจจะรู้สึกเกรงใจเนาะ แต่ถ้าคุณรู้จักเกรงใจตัวคุณเองและรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร คุณก็จะสามารถตัดสินใจเลือกได้ถูกต้อง และถ้าใครบางคนเขารักคุณ เขาจะเคารพคุณและให้เกียรติในการตัดสินใจของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในท้ายที่สุดหนทางเดินข้างหน้า มันมีแสงทองส่องสว่างอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่ายามมืดนะคะ หรือว่ายามสว่าง คุณมองเห็นหนทางนั้น มันอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกหนทางไหนที่คุณรู้สึกว่าหรือคุณรู้แน่ชัดแหละ ว่ามันทำให้อนาคตความรักของคุณสดใส คุณก็ตัดสินใจเลือกสิ่งเหล่านั้นได้ทันที เป็นกำลังใจให้ธาตุดินนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ